สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ครับผมเองบ่าวว่าที่พาพี่พาน้องมาเปิดราคาหน้าคอกนะครับ พามาเอางัวท้องของดีไปเลี้ยงนะครับ มาเอาควายเกรดราคาประหยัดไปเลี้ยงละพี่น้องนะครับ มีบ่หลายมื้อนี้แต่ว่าคุณภาพแน่นอนนะครับ มื้อนี้มีควายแม่สาวน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็งัวท้อง CY096 นะครับผม ท้องใหญ่แล้วพี่น้องนะครับ สำหรับผู้กำลังหาแม่งามๆนะครับ นะครับ หนังดี 148 บวกนะครับ ติดท้องพร้อมนะครับ ถือว่าคุ้มแน่นอนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปพูดกับเจ้าของคอกเพิ่นจักหน่อยนะครับ จังได๋ก็มาฮอดคอกเพิ่นแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
โต้งบ้านโนนสะพังครับ
ชื่อน้องโต้งนะครับผม บ้านโนนสะพังนะครับผม ตำบลไหนครับ
ตำบลขวาวครับ
ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับผม เอาเบอร์โทรจักหน่อยนะครับ หาพี่น้องเฮามักงัวมักควายนำ อยากได้ไปเลี้ยง เบอร์โทรติดต่อได้ก่อครับ
083
083
66
66
22
22
126
126 นะครับผม เอานะครับ มาเบิ่งตัวจริงไว้เด้อพี่น้อง บ้านโนนสะพังได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับผู้มักงัวแม่ท้องงามๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งควายแม่สาวเพิ่นซะก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดราคาด้วยครับพี่น้อง เป็นควายแม่สาวอายุจักเดือนแล้วครับ
12 เดือนครับที่เขา
12 เดือนนะครับ ควาย 12 เดือนนะครับ ส่วนสูง
ส่วนสูง 122 20 นี่แหละ
122 บวกเนาะ
ครับ
นะครับ 122 บวก เป็นลูกผสมโคมโตบ้านๆนี่เนาะ
โคมโตเฮานี่
โคมโตบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งทางท้ายเพิ่นจักหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับ เบิ่งทางท้ายจักหน่อยนะครับ เอา บ่มีตำหนิหม่องใดเนาะ แม่สาวตัวนี้นะครับ เอาฟังราคาเปิดนะครับน้อง แม่สาวน้อยสำหรับผู้อยากได้ควายแม่สาวไปเลี้ยง เปิดไว้หลายปานใดครับ
37,500 ครับ
37,500 ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นราคาที่พอฟังเลยครับพี่น้องนะครับ 37,000 นะครับ โอ้ เล็บงามครับพี่น้องนะครับ ช่วงบักพร้าวหน้าอกก็กว้างดีนะครับ เล็บงามนะครับ หน้าตานะครับ อัตลักษณ์นะครับ แต้มชัดเจนนะพี่น้อง แต้ม
แต้มจ้ำ
นะครับ ปากใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้ 30 เท่าไหร่ก็ครับ
37,500 ครับ
37,500 ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ ควายอายุ 12 เดือนนะครับ สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านโนนสะพังนะครับผม ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาง่ายๆนะครับ ซอยศาลาเหลืองติดกับร้านค้าของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ เลี้ยวตรงลงมาเลยครับพี่น้อง เห็นป้ายบ้านโนนสะพัง ขี่เลยมาแค่ 40-50 เมตร ขอบเพิ่นอยู่ติดถนนนี่แหละพี่น้องนะครับ เอานะครับผม บัดที่นี้มาเบิ่งงัวครับพี่น้อง ที่ผมอยากจะนำเสนออีกหนึ่งก็คืองัวแม่ท้องนะครับ ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องที่เข้า 9 เดือนนี่ครับ
ท้องสิเข้า 9 เดือนใกล้คลอดแล้วครับพี่น้อง ใกล้คลอดแล้วนะครับ ท้องสิเข้า 9 เดือน เอา 45 ถึง 148 พุ้นละพี่น้อง แม่นี่นะครับ จุดเด่นก็คือหางครับพี่น้อง อันนี้ครับ หางงามนะครับ ผมเห็นสะดุดตาที่แรกนั่นก็คือพัวหางนะครับ ยาวจนฮอดพื้นพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ตะหนอกใหญ่นะครับผม คลิปหู นะครับ โบดนะครับ ตัวนี้ในท้องนี่เป็นท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับ ตอนนี้ท้องกับพ่อใดครับ
CY096 ครับ
CY096 นะครับผม เดี๋ยวผมเอาใบหลอดให้เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ มีใบมีหลอดครบเด้อครับพี่น้องนะครับ ท้อง CY096
เจ้าของฟาร์มทับเองนะครับ
นะครับ นะครับผม เจ้าของฟาร์มโชคดวงนิมิตนะครับผม เพิ่นมาผสมให้เองพุ้นล่ะพี่น้องนะครับผม ผสมวันที่ 16 มิถุนา 64 เด้อครับพี่น้องนะครับ หมอดุยลูกไส้เสี่ยตู่เพิ่นมาผสมให้นะครับผม ตัวนี้เอาสำหรับผู้สนใจอยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ ราคาเปิดไว้หลายปานใดน้อครับผม
12 ครับ
เปิดไว้ 120,000 นะครับ ต่อรองได้นะครับ บ่มีตำหนิหม่องใดเด้อครับพี่น้องนะครับผม ก็มีแต่แผลห้อยเคยเป็นลัมปีอยู่น้อยๆครับพี่น้อง เบิ่งครับ เห็นจุดนะครับ อยู่ตามตัวนี่แหละพี่น้องนะครับ จุดอยู่ตามตัวนะครับ เอาครับ ตัวนี้รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับ ตรวจอีกก็ได้
ตรวจท้องให้อีกได้นะ ผู้ใดบ่มั่นใจมาฮอดคอกมาตรวจเอาอีกก็ได้นะครับผม แต่คันท้องใหญ่ขนาดนี้ล้วงเข้าไปก็พ้อโตแน่นอนแหละครับพี่น้องนะครับผม แสนเท่าไหร่ก็ครับ
120,000 ครับ
120,000 เด้อครับพี่น้องนะครับ สนใจอยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผม ก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
083
083
66
66
22
22
126 ครับ
126 นะครับพี่น้องนะครับผม น้องหยังก็ครับ
น้องโต้งครับ
น้องโต้งนะครับ โทรมาสอบถามได้ เรื่องรถขนส่งหาให้ได้อยู่เนาะครับเนาะ
ก็พอมีอยู่ครับ
พอมีนะครับผม อันนี้คือนะครับ นะครับ รับประกันติดท้องให้นะครับผม จะได้สบายใจพี่น้องนะครับผม ถ้าบ่แน่ใจก่อนเพิ่นส่ง หรือมาฮอดคอกเพิ่นแล้วนะครับ เอิ้นหมออยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง เข้ามาประมาณกิโลกว่าๆนะครับ หมอดุยลูกไส้เสี่ยตู่เพิ่นนะครับผม มีเครื่องอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะครับ เอานะครับ สนใจก็มาเบิ่งเอาบ้านโนนสะพังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องโต้งหลายๆนะครับผม
ครับ
จากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
มักงัวงามๆกับผมพาไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม หรือมักควายนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วพี่น้อง เบิ่งกันแล้วนะครับ ได้งัวติดท้องนะครับ บ่ต้องเลี้ยงโดน ไปเลี้ยงคราวเดียวก็จะได้คลอดลูกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับพี่น้อง จากลาไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ